สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วกับช่อง Just Toy ฮะทั้งที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มารีวิว WCF Volume 21 นั่นเองครับ เป็นไงสวยแค่ไหนไปดูเลยครับ WCF Volume 21 นะครับผม Volume นี้ก็มี 8 กล่องต่อเซตนะฮะ ก็จะเป็นภาคของ Devil Black Fight นะครับหรือว่ากลุ่มโจรสลัดฟอกกี้นั่นเองฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวโมเดลดีกว่าครับ ว่าจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ มาเริ่มตัวแรกของเราเลยครับ ก็คือกัปตันกลุ่มโจรสลัดฟอกกี้นั่นเองครับ นี่มาในชุดนักมวย boxing นะครับผมจมูกแหลมยาวนะฮะ ค่าหัวอยู่ที่ 24 ล้านเบลลี่นะครับผมได้กินผลปีศาจพลังเอื่อยเฉื่อยนะ <laughs> ดูเหมือนจะไม่เก่งนะ แต่ว่าพอใช้พลังต่อสู้ลูฟี่เก่งเฉยทั้งนั้นนะก็เป็นตัวฮาตัวหนึ่งนะครับผม ตัวถัดไปครับก็ต้องเป็นคู่ต่อสู้ของเขาครับ นั่นก็คือลูฟี่ boxing นั่นเองครับ นี่ทรงผม afro ด้วยนะ ซึ่งเป็นมวยคู่เอกนะครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับผม ไปตัวถัดไปเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ นั่นก็คืออูซบนะครับ มาในมาดของพี่เลี้ยงนักมวย <laughs> ก็คือเป็นพี่เลี้ยงของลูฟี่นั่นเองครับ นี่เป็นไงเชียร์มวยนะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นฟอร์เซ่นะครับฟอร์เซ่ก็จะเป็นหน่วยต่อสู้ของกลุ่มโจรสลัดฟอกกี้นะครับผมเป็นผู้หญิงนะ เป็นตัวหลักของกลุ่มนี้ว่างั้นเถอะนะครับผมตัวถัดไปครับก็เป็น ตัวนักพากย์นะครับผมของกลุ่มโจรสลัดฟอกกี้นะก็จะขี่นกกระจอกนะครับบินบรรยายการแข่งขัน Devil Black Fight ระหว่างกลุ่มลูฟี่กับกลุ่มโจรสลัดฟอกกี้นั่นเองครับตัวนี้ครับ แปลกดี <laughs> แล้วก็ถัดไปครับก็จะเป็นโมเดลของเรือของกลุ่มโจรสลัดฟอกกี้นั่นเองครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนจิ้งจอกนะ จิ้งจอกนะครับผม นี่ครับแบบนี้เลยฮะ ไปตัวถัดไปเลยดีกว่าครับนั่นก็คือ เป็นชาวเมืองของเกาะนี้นะครับเขาชื่อ ธงชินนะธงยินอะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับก็จะเป็นคนแก่ที่แบบตกขบวน นะฮะติดอยู่เกาะนี้นะครับซึ่งลูฟี่ก็ได้มาช่วยไว้นั่นเองครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นชอปเปอร์อันนี้ผมยังไม่มีนะผมกำลังหาอยู่นะครับก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับผมซึ่งชอปเปอร์ในเวอร์ชันนี้ก็คือ เป็นชอปเปอร์ที่โดนยึดไปอยู่กลุ่มโจรสลัดฟอกกี้แล้วนะครับถูกยึดไปเป็นสมบัติของกลุ่มโจรสลัดฟอกกี้เพราะว่า พวกลูฟี่แพ้ในเกมแรกแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็มาชนะคืน2อันนะครับก็เลือกเอาชอปเปอร์เนี่ยกลับเข้าพวกได้เหมือนเดิมนั่นเองครับ โอเคครบเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูวางเต็มๆจะเป็นยังไงครับไปดูครับ นี่ฮะเป็นไงฮะ ต่อไปก็จะเป็นจัดอันดับความ rare ไม่ rare ของโมเดลชุดนี้นะครับโอเคไปดูเลยครับสำหรับชุดนี้นะครับชุด 21 นะครับก็ถือว่าไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะฮะตัวที่จะเป็น normal เนี่ยก็จะมีลูฟี่ ฟอกกี้นะครับกัปตันฟอกกี้นะแล้วก็เรือนะครับผมส่วนตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็น low หมดเลยนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มนี้เป็นเหมือนแบบ ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่แล้วก็เป็นเหมือน คู่ต่อสู้ของพวกลูฟี่เนี่ยเหมือนแบบผ่านทางเฉยๆนะครับผมก็เลยไม่มีความนิยมอะไรเลยนะครับโมเดลส่วนใหญ่คนก็ไม่ค่อยจะเก็บกันเท่าไหร่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ